อย่างแรกสุดเลยถ้าเราเข้าร้านแต่งรถเนี่ยห้ามแต่ง explosive อันที่เห็นนี่เพราะมันจะทำให้เราเนี่ยเข้าร้านแต่งรถอีกไม่ได้แต่งรถไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามเลือกห้ามแต่งไปมันเป็นของแต่งที่เอาไว้แกล้งคนเท่านั้นแหละถ้าเกิดว่ามีใครมานั่งรถเรานะก็ให้เราโทรหาไอตัวจุดระเบิดเป็นเบอร์นี้รถมันก็จะบึ้มถ้าเกิดว่าเราเผลอแต่งไปแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรก็แค่ทำลายรถทิ้งแล้วก็โทรเคลมใหม่เท่านั้นก็จะเสียค่าเคลมไปนิดๆหน่อยๆอย่างต่อมาที่ห้ามทำก็คืออย่าเพิ่งซื้อรถมอเตอร์ไซค์ Mark หนึ่งแล้วก็ Mark สองเพราะว่าเราจะต้องมีที่แต่งก่อนอันนี้เนี่ยรถมันใช้งานก็ดีก็จริงนะผมไม่เถียงแต่ว่าเราจะใช้งานให้ดีที่สุดเนี่ยก็ต้องมีที่แต่งด้วยไม่ใช่ซื้อรถมาเปล่าๆสำหรับรายละเอียดเนี่ยผมจะไม่ลงลึกมากเพราะว่าทำคลิปอธิบายไว้แล้วสำหรับรถ Mark หนึ่งเนี่ยต้องใช้รถ เอ็ม โอ ซี เป็นที่แต่งสำหรับ Mark สองก็จะเป็นรถเทอราไบต์ในกรณีที่เราเผลอซื้อมาแล้วเนี่ยแล้วแบบเราแต่งไม่ได้หรือว่าไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยนะก็จะสังเกตเห็นว่ารถมันใช้งานได้ไม่ค่อยดีมันจะไม่ค่อยแรงแล้วก็พังง่ายด้วยเพราะว่าเราไม่ได้อัปเกรดเกราะพวก armor อะไรอย่างนี้เข้าไปเพราะงั้นอดใจรอนิดนึงซื้อที่แต่งก่อนถึงจะดีที่สุดอย่างต่อมาที่ผมไม่แนะนำเลยก็คือเข้าไปเล่นเซิร์ฟ public ในช่วงปีนี้เนี่ยมันไม่ค่อยดีแล้วเพราะว่าคนกวนเยอะแล้วก็ถ้าเราไปทำธุรกิจหรือหาเงินอะไรเงี้ยโดยเฉพาะเป็นผู้เล่นใหม่ฮะไม่มีสมาธิบอกตรงบวกกับสมัยเนี่ยผู้เล่นเวลเยอะแม่งมีเยอะมากๆแล้วก็มันมีของ โอ พี เยอะมากๆเลยนี่ผมจะโชว์ให้ดูนะเพราะว่าผมเป็นผู้เล่นเวลเยอะและถ้าเกิดว่าผมจะแกล้งคนแกล้งพวกเวลต่ำอะไรอย่างเงี้ยก็แค่ใช้ Mark ทู บินขึ้นไปแอบบนตึกแล้วก็ใช้ sniper ระเบิดสอยเอาแบบง่ายๆเลยติดกล้อง wallhack ด้วยเห็นได้เลยว่าแม่งขับรถไปตรงไหนสอยได้สบายๆอ่ะผมไม่รู้ว่าไอ้สองตัวนี้มันกำลังทำอะไรอยู่นะถ้าใครไม่รู้ sniper ที่ผมใช้เนี่ยแม่งยิงแรงมากเนี่ยยิงรถให้ดูนะไม่กี่นัดก็ระเบิดได้แล้วนับภาษาอะไรกับผู้เล่นตัวเล็กๆหรือว่าผู้เล่นเลเวลน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่แนะนำให้เล่นบนเซิร์ฟ Public เนี่ยสำหรับคนที่เล่นบนคอมพิวเตอร์นะหรือว่าโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเข้าใจกันก็คือมันจะมีคนที่เป็นพระเจ้าอยู่หรือว่าคนที่ใช้โปรคนที่ใช้แฮกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยนอกจากที่เขาจะสามารถป่วนเราได้แล้วเนี่ยเขาก็ยังพาเราโดนแบนได้อีกด้วยถ้าถามว่าเขาจะพาเราโดนแบนได้ยังไงก็คือถ้าเราเล่นเซิร์ฟเดียวกับเขาเนี่ยเราก็สามารถโดนแบนได้แค่นั้นแหละใช่รวมถึงผมในคลิปด้วยนะผมสามารถโดนแบนได้ที่เข้ามาเซิร์ฟ Public เนี่ยเพราะว่าอยากจะอัดคลิปให้คนดูเขาได้เห็นเป็นวิทยาทานก็ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในเซิร์ฟ Public หรือว่าอะไรอย่างงี้เนี่ยก็ให้รีบออกซะนะเปลี่ยนเป็นเซิร์ฟ Invite หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้อ้ออันนี้แถมให้นะเผื่อใครยังไม่รู้เวลาจะเข้าเกมเนี่ยให้เข้า Story Mode ก่อนทุกครั้งนะย้ำว่าทุกครั้งเพราะว่ามันจะโหลดไวแล้วก็เกมเนี่ยมันจะไม่ไปโหลดเซิร์ฟ Public ให้กับเราเวลาที่เราเข้าเล่นโหมดออนไลน์เพราะงั้นอย่าลืมนะเข้าโหมดออฟไลน์ก่อนแล้วพอเข้าออฟไลน์ปุ๊บเนี่ยเราก็เลือกเอาเซิร์ฟ Invite หรือว่าเซิร์ฟไหนก็ได้มันจะโหลดไวมากๆอย่างต่อมาที่ต้องระวังสำหรับผู้เล่นใหม่นั่นก็คือถ้าเราจะย้ายอสังหาริมทรัพย์เนี่ยพวกธุรกิจหรือว่าพวกบ้านอะไรเงี้ยเราต้องเสียค่าแต่งใหม่ส่วนใหญ่ที่คนชอบถามเนี่ยก็คือระหว่างไนท์คลับแล้วก็บังเกอร์ถ้าย้ายไปแล้วมันจะต้องอัปเกรดใหม่ไหมคำตอบก็คือใช่ครับต้องเสียค่าอัปเกรดใหม่ ยกเว้นงานวิจัยนะในบังเกอร์เนี่ยเราไม่ต้องเก็บใหม่แต่ว่าไอ้ค่าอัปเกรดราคาหลักล้านอะไรเงี้ยต้องเสียเงินซื้อใหม่อีกรอบนึงถ้าใครที่จำเป็นต้องย้ายเนี่ยก็จุกกันไปตามๆกันแต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่เคยซื้อเลยก็เลือกที่ดีๆเอาแบบที่เราไม่คิดว่าจะย้ายแล้วอ่ะส่วนคนที่ย้ายไม่เป็นผมก็จะสอนให้นิดนึงนะก็ทำเหมือนกับเราเข้าไปซื้อใหม่เลยนั่นแหละแล้วก็เข้าไปเลือกว่าอยากได้ที่ไหนสมมุติว่าจะซื้อบังเกอร์ใหม่ก็เข้าไปดูบังเกอร์ที่ใหม่ว่ามันจะเป็นที่ตรงไหนแล้วก็บางคนถามว่ามาแต่งอีกทีได้ไหมสมมติว่าตอนนี้ยังไม่มีเงินค่าแต่งอะไรเงี้ยมาแต่งอีกทีได้ก็เข้ามาที่เว็บเดิมเข้าไปที่ไอ้ตรงบังเกอร์ที่เดิมของเราเลยที่เราอยากจะแต่งอะนะแล้วก็เหมือนกับซื้ออีกรอบนึงอะง่ายๆแค่นั้นสำหรับข้อต่อมานี่หลายคนรู้กันดีอยู่แล้วแต่ยังไงเนี่ยผมก็ไม่แนะนำอยู่ดีนั่นก็คือการทำบั๊กหรือว่าการโกงเกมนี้เพราะว่าเราจะโดนแบนไม่ช้าก็เร็วเนี่ยผมยืนยันนะว่าต้องโดนแน่ๆสำหรับกรณีแรกอันนี้ถ้าเราเล่นกับคนแปลกหน้าเนี่ยก็ระวังไว้นะอย่างที่ผมบอกถ้าเกิดว่าเขาใช้โปรถ้าเราอยู่ในเซิร์ฟเดียวกับคนที่ใช้เอ่อใช้โปรใช้แฮกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะโดนแบนได้เพราะงั้นถ้าเราจะเล่น heist ด้วยกันหรือจะทำอะไรเนี่ยก็พิมพ์แชทไปถามหรือว่าถามตรงๆก่อนเลยว่าเออเขาโกงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ถ้าเขาบอกว่าเขาโกงเราก็ถอยห่างมานะย้ายเซิร์ฟหนีหรืออะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้าเรายังอยากจะเล่นต่อหรือว่าไม่สนใจอะไรเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของเรานะแต่ผมอยากจะบอกว่าโทษของการโดนแบนเนี่ยอย่างแรกเลยถ้าเกิดว่าเราโดนแบนแค่ครั้งแรกสุดนะเราก็จะโดนล้างตัวละครกลับไปเริ่มเล่นใหม่กลับไปเวลศูนย์เงินเหลือศูนย์รถเหลือศูนย์ทุกอย่างเนี่ยหายไปหมดเลยสรุปไอ้ที่เราบั๊กไปที่เราโกงไปเนี่ยมันก็เท่ากับศูนย์มันก็มีแต่เสียกับเสียเสียเวลาที่เล่นไปและสำหรับคนที่สงสัยว่าแค่บั๊กเองเราไม่ได้ใช้โปรแกรมโกงอะไรอย่างเงี้ยมีสิทธิ์โดนแบนไหมผมก็จะตอบว่ามีสิทธิ์นะแล้วเขาก็แบนไปแล้วหลายรอบเลยเนื่องจากว่าระบบของเกมเนี่ยมีการตรวจจับว่าในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราสามารถหาเงินได้เยอะแค่ไหนถ้าเกิดว่ามันเกินโควต้าหรือว่าเกินที่เขากำหนดเอาไว้เนี่ยมันจะเริ่มน่าสงสัยและก็ไม่อยากจะลงลึกอะไรมากแต่ที่แน่ๆเนี่ยผมแนะนำเล่นแบบปกติอะสนุกที่สุดแล้วนะแล้วก็ปลอดภัยด้วยเหมือนผมเนี่ยเล่นมาหลายปีเก็บเงินได้หลายร้อยล้านแล้วข้อต่อมานี้ผมอยากจะแนะนำว่าเราไม่ควรไปเกรียนคนอื่นเป็นผู้เล่นคนอื่นอะไรเงี้ยถ้าเล่นกับเพื่อนอะได้เออยิงเล่นด้วยกันแต่คนแปลกหน้าเงี้ยมันนอกจากที่จะไม่ค่อยสนุกเหมือนเมื่อก่อนแล้วแม่งยังโปรใส่เราได้อีกมันใช้โปรแกรมแฮกเกอร์อะไรอย่างงี้ได้เอาจริงเนี่ยระบบเกรียนระบบแกล้งคนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันสนุกอยู่แต่ว่าสมัยเนี้ยมันเริ่มที่จะตกยุคไปแล้วเพราะว่าพวกผู้เล่นสูงๆหรือว่าอะไรเงี้ยมัน โอ พี ซะเหลือเกินแล้วก็เราไปแกล้งไปยิงคนเล่นอะไรเงี้ยมันทำเราไม่ได้อะไรนอกจากเสียเวลามีแค่สถานการณ์เดียวที่ผมเห็นว่าเล่นยิงกับคนอื่นแล้วมันสนุกเนี่ยก็คือเราเล่นบนคอนโซลใช่ไหมเพราะว่าแฮกเกอร์จะน้อยบนคอนโซลอะไรเงี้ย พี เอส ห้า Xbox แล้วก็เรามีเวลเยอะแล้วไอคนที่ไปแกล้งด้วยเนี่ยก็มีเวลเยอะแล้วเหมือนกันเพราะงั้นในการแกล้งคนระหว่างส่งของหรือว่าไปเกรียนคนอื่นเนี่ยสมัยนี้มันไม่ค่อยดีละต่อมานี้ผู้เล่นใหม่หลายคนไม่รู้มาก่อนนะก็คือการชวนเพื่อนเข้าตี้เพื่อเล่นพวกธุรกิจอะไรอย่างนี้ด้วยกันโดยถ้าเราจะเป็นหัวห้องอะนะใครเป็นหัวห้องก็สมัคร ซี อี โอ หรือว่า เอ็ม ซี ก่อนวิธีชวนเพื่อนเข้าตี้ของ ซี อี โอ เนี่ยก็ไม่ยากโดยก่อนที่เราจะชวนเขาเนี่ยก็ให้เพื่อนคนที่เราจะชวนเขาออก ซี อี โอ หรือว่า เอ็ม ซี ของเขาก่อนเราถึงจะชวนได้ง่ายกว่า แล้วก็ของ ซี อี โอ เนี่ยจะเป็นคำว่า Hire Associate ตามที่เห็นในคลิปนี้ แล้วเราก็เลื่อนหาชื่อเพื่อน แล้วก็กดคำชวนเข้าไปได้เลย ส่วนของ เอ็ม ซี ก็ทำคล้ายๆกัน แต่จะเปลี่ยนเป็นคำว่า Find Prospect อ๋อหลังจากที่เรากดชวนไปแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมให้เพื่อนเขากดตอบรับคำเชิญด้วยนะ มันจะอยู่ในโทรศัพท์ ข้อต่อมาที่ผมอยากจะให้รู้ก็คือก่อนที่เราจะซื้อรถสวยๆ ก่อนที่จะซื้อเรือยอชต์หรือว่าพวกเครื่องบินเท่ๆอะไรอย่างเงี้ย ผมแนะนำให้เรามีที่สร้างรายได้สักสองที่ก่อนอย่างน้อยนะสักสองที่ยิ่งมีเยอะเนี่ยก็ยิ่งดี โดยไอ้สองที่ที่ว่าเนี่ยผมจะแนะนำให้ที่หนึ่งเป็นธุรกิจแบบ Active แล้วก็อีกที่หนึ่งเป็นธุรกิจแบบ Passive จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นธุรกิจก็ได้ แต่เป็นวิธีหาเงินนะนะสำหรับแบบ Active เนี่ยก็คือเป็นวิธีหาเงินที่เราสามารถนั่งทำวนๆได้ทั้งวันทำปุ๊บก็ได้เงินปั๊บ แล้วก็ยิ่งทำก็ยิ่งได้เยอะ ในเกมนี้ก็จะมีเช่น ธุรกิจส่งกล่องของ ซี อี โอ หรือว่าธุรกิจส่งรถของ ซี อี โอ หรือไม่ก็ลองศึกษาเกี่ยวกับพวก Heist พวกอะไรอย่างนี้ดูก็ได้ เพราะว่ามันยิ่งทำยิ่งได้เงินเยอะ แล้วก็ทำได้เรื่อยๆ ส่วนวิธีหาเงินแบบที่สอง ก็คือแบบ Passive อันนี้ก็จะตรงกันข้ามกับ Active ที่ผมว่ามาเมื่อกี้ ก็คือมันจะเป็นวิธีหาเงินที่เราต้องนั่งรอเป็นหลักเราไปทำอะไรมันไม่ได้ ที่ผมแนะนำนะก็จะมีเป็นธุรกิจบังเกอร์ ไม่ก็เป็น Acid Lab ไอ้สองอันเนี้ยจะดีสำหรับผู้เล่นใหม่ ถ้าเกิดว่าเรามีวิธีหาเงินครบทั้งแบบ Active แล้วก็ทั้งแบบ Passive แล้ว ผมว่าเราจะใช้เงินฟุ่มเฟือยไปซื้อแชมเปญอะไรเงี้ยก็สบายๆนะ เพราะว่าเงินหมดก็หาใหม่ได้ สิ่งต่อมาที่อยากให้รู้นี่ก็คือยานพาหนะในเกมเนี่ยมีหลายๆอย่างที่มันแต่งไม่ได้ อย่างเช่นมันต้องใช้เพกาซัสเรียกมาก่อน หรือว่าต้องใช้โรงจอดเครื่องบินก่อน ถ้าเป็นพวกเครื่องบินอะไรเงี้ย ก็อยากจะมาเตือนนะเป็นระบบที่หลายคนถูกหลอกกันมานับต่อนักและเพราะว่าเป็นระบบโบราณตั้งแต่สมัยที่เกมมันเพิ่งออกอ่ะมันก็เป็นระบบที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อย่างเช่นเครื่องบินไฮดราเงี้ยเราซื้อมานะหลายคนก็อาจจะคิดว่าเอ้ยมันสามารถแต่งอย่างนู้นอย่างนี้ได้อะไรอย่างงี้ แต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่เลย แถมซื้อมาแล้วมันก็ไม่ได้อยู่ในโรงเก็บเลยนะ เราต้องโทรเรียกเพกาซัสก่อนเนี่ยตามเบอร์นี้ แล้วก็พอเรียกมาแล้ว มันก็จะให้เราไปเอายานพาหนะที่เพิ่งเรียกมาเนี่ยที่ไหนก็แล้วแต่บางทีก็เป็นที่ที่ไกลมากๆ หรือบางทีไม่ก็ไม่มาส่งเลยก็มีพอเราเรียกมาเสร็จแล้วก็ไปเอาไฮดรามาใช่ไหม แล้วก็ขับไปจอดในโรงเก็บที่เรามี แต่พอมาดูของแต่งนะ ปรากฏว่าแม่งแต่งได้แค่สีอย่างเดียว ไม่เหมือนกับเครื่องบินลำอื่นอะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะรถนะ ถ้าเกิดว่าเป็นรถที่มาจากเพกาซัสอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่มันไม่มีอะไรให้แต่งเลย แต่งไม่ได้ แล้วก็ที่แย่ที่สุดเลยก็ว่าได้ก็คือเราไม่สามารถขายแลกเงินคืนได้ เพราะงั้นไอยานพาหนะของเพกาซัสเนี่ยระวังไว้ให้ดี ถ้าเราจะซื้ออะไรอย่างเงี้ย ก็ลอง Google ไปดูก่อนว่าไอ้รถคันนี้หรือว่าเครื่องบินลำเนี้ยมันเป็นของเพกาซัสหรือเปล่า สิ่งต่อมาที่สำคัญมากๆสำหรับผู้เล่นใหม่นั่นก็คืออัปเดตประจำสัปดาห์ อันนี้นี่สำคัญยังไงนะ อย่างแรกเลยก็คือมันจะมีของลดราคาเว้ย แล้วก็มีโบนัสเงิน แล้วก็มีของฟรีเงินฟรีหลักล้านก็เคยแจกเหมือนกันนะ แต่จะมาคุยเรื่องของลดราคาก่อน ก็จะเป็นพวกรถหรือบางทีก็เป็นธุรกิจอสังหาอะไรเงี้ยก็แล้วแต่แทบจะทุกสัปดาห์เลยเขามีลดราคาบ่อยมากๆ ก่อนจะซื้อเนี่ยก็ต้องเช็คก่อนด้วยว่า วันไหนมีอัปเดตวันนี้มีหรือเปล่าไม่งั้นเนี่ยจะโดนหักหลังนะสำหรับวันที่เขาอัปเดตเนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเขาจะเปลี่ยนบ่อยแต่ว่าในช่วงเนี้ยเขาจะอัปเดตวันพฤหัสก่อน สิบหกนาฬิกาหรือว่า สี่โมงเย็นในเวลาไทย เพราะงั้นถ้าไม่อยากโดนหักหลังหลังหักก็เช็คก่อนว่าวันนี้วันอะไรวันพฤหัสหรือเปล่า ส่วนพวกโบนัสเงินที่ผมพูดถึงเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกเงินในธุรกิจหรือว่าเงินในวิธีการหาเงินในไฮส์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมจะให้ดูตัวอย่างสำหรับวันที่ผมอัดคลิปนี้ก็จะมีโบนัสเงินในสัปดาห์นี้มีโบนัสเงินในภารกิจอู่รถเว้ยจากธรรมดาในภารกิจเนี่ยเราได้รอบละไม่ถึง สองแสนนะได้น้อยมาก แต่ว่าตอนนี้ได้ ห้าแสน กว่าเลยทำแป๊บเดียวก็รวยอะ่ะถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้ดูอัปเดตก็ไม่รู้เรื่องนะก็จะไปทำนู่นทำนี่แต่คนที่รู้ว่าอัปเดตสัปดาห์นี้มีโบนัสเงินตรงไหนธุรกิจไหนก็จะรวยกว่าใครเพื่อนได้แต่อย่าลืมนะว่ามันไม่ได้อยู่ถาวรมันจะเปลี่ยนทุกๆสัปดาห์เพราะงั้นเนี่ยก็ต้องมาเช็คทุกสัปดาห์นั่นแหละอย่างต่อมาที่มีคนเจอบ่อยแล้วก็มาถามผมบ่อยนั่นก็คือ saving fail ต้องระวังมากๆเลยนะแต่ว่าวิธีแก้ของมันเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่ก็ข้อความนี้เนี่ยถ้าเราเจอนะมันจะอยู่บนเรดาร์ของเราทางด้านซ้ายมือเนี่ยขณะที่เรากำลังเล่นอยู่ถ้าเจอข้อความปุ๊บให้เราหยุดทำทุกอย่างเลยแล้วรีบแก้ไขก่อนเพราะว่าถ้าเรายังเล่นต่อสมมติเล่นภารกิจต่ออย่างเงี้ยมันจะไม่ save เว้ยบางทีถ้าเรากำลังจ่ายเงินซื้อรถใช่ไหมปรากฏว่าเงินหายแต่ว่าไม่ได้รถซะงั้นอ่ะหรือกำลังจะทำ quest เสร็จเลยทำเสร็จปุ๊บแม่งไม่ได้ตังค์ก็เสียเวลาฟรีเพราะว่ามีไอ้ข้อความนี้ขึ้นมาอยู่สำหรับวิธีแก้นะก็อย่างแรกเลยให้เช็คว่าอินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยมันยังดีอยู่ไหมอาจจะพับจอไปเข้าเว็บดูหรือยังไงก็แล้วแต่ให้เช็คว่าอินเทอร์เน็ตของเรามันยังทำงานปกติดีอยู่ถ้าเห็นว่าอินเทอร์เน็ตของเราดีแล้วก็ให้ทำเหมือนกับว่าเรากดออกเกมอ่ะกด exit เกมแต่ว่าเราไม่ได้กด confirm หรือว่ายืนยันขั้นสุดท้ายนะก็เหมือนกับว่าเราหลอกมันถึงหน้าจอตรงเนี้ยก็ให้มันโหลดให้เสร็จเสร็จแล้วเราก็กดไอ้ปฏิเสธไปกด no ออกไปแล้วก็กลับมาเล่นเหมือนเดิมแค่นี้ไอ้ saving fail มันก็จะหายไปแล้วยกเว้นว่าเน็ตของเรามันไม่เสถียรหรือว่าไม่ค่อยดีอะไรอย่างนี้ยังไงถ้าเรามีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาแต่ตอนนี้ขอตัวไปก่อน peace.